โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มาอยู่กับเกม ddtank นะครับ สำหรับ วันนี้ก็น่าจะอัปเดตเต็มรูปแบบนะครับ น่าจะอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ ก็หลายๆอย่างยังไม่เข้ามานะครับ ก็เลยมาอัดวันนี้แทนแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่อัปเดตไปคลิปที่แล้วนะครับ กุญแจดองได้นะ นี่คริสต์มาสนะครับ ก็ล็อกอินรับของเฟส2นะ เปิดกล่องแล้วจะได้รับอุปกรณ์1ชิ้นแบบสุ่มนะครับ ก็อย่าลืมไปทำ quest กันด้วยนะครับ ถูกต้อง สำหรับด่าน ดินแดนแห่งโชคชะตานะครับ วันนี้วันศุกร์เนาะ พรุ่งนี้นะครับ ทีมประลองนะครับ น่าจะมีให้ลงหาแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็ นี่ครับ ได้แล้ว เฟส2 3 2 3ใบนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูกันนะครับ ว่ามันเล่นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอดู จำนวนท้าทายเหลืออยู่5ครั้ง โอเค ก็ลงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ 5 ครั้งนะครับ ชึบ ก็ไม่รีบไม่รีบ ถ้าอย่างนั้นไม่รีบนะครับ ใจเย็นก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยมารับ รีบอยู่แหละ <laughs> ก็รีบอยู่แหละ ครับ ใช้เปลี่ยน ใส่ สัตว์เลี้ยง ชุด ใส่เป็น โจมตีธาตุ โอเค น่าจะประมาณนี้ ลืมเปลี่ยน อาวุธฮีโร่นะครับ โอเค ไม่เป็นไร แบบนี้ก็ได้ อุ้ย เดินโคตรไว ยิงไปก่อนป่ะ กดชาร์จครับ เห็นไหม ทิ้งของ อัดไปเลย อียังพอจำได้อยู่ อัดอีกที แล้วก็จบ โอเค ได้อยู่ จำได้อยู่ จำได้อยู่ ลื่นขึ้นเยอะนะครับ 560 กูดาวไหม ไม่มี ที่จริงอ่ะ ของอันนี้แนะนำเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่านะครับ อีก6นาที นี่กดชาร์จไปเลยครับ ห่างไกลความเจริญจัดๆเลย ไม่เป็นไร ยิงไปก่อนนะครับ มุติดิ เงียบ รีบตีครับ รีบตีครับ เวลามีน้อยครับ สรุปวิธีแรกดีกว่านะครับ ก็คือเร่งกด แล้วก็ที่จริง กดชาร์จครับ นี่ เดี๋ยวโดนตัวเองครับ โอ้จุดอ่อน สวยมาก เดี๋ยวนะศิลาวันนี้มันธาตุอะไรอ่ะ สำริดเหรอ เอ้ยช่างมันช่างมัน ช่างมันแล้วกัน ไม่มีแล้วครับ last shot ใครที่ last shot แม่นๆไม่มีแล้วฮะศิลาเลือดไม่จำกัด <laughs> เน้น damage เป็นหลักแล้วครับตอนนี้ โอเคโอเคมีแถม นี่นะครับ จุดอ่อน turn ที่2ที่ชาร์จนะครับ turn ชาร์จนะครับ turn ต่อไปคือจุดอ่อนมันจะอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะครับ จริงๆใช้อาวุธฮีโร่ก็ได้นะถอยหลังไปไกลๆหน่อยแล้วก็ อัดไปเลย ตาสุดท้ายครับ ก็สำหรับใครที่ไม่มีเวลาตีศิลาหรือลงไม่ทันนะครับ ถือว่าแก้ปัญหาได้ค่อนข้างโอเคนะแต่เสียดายก็คือรางวัล last shot อะไรพวกนี้ น่าจะแบบ หาได้ยากขึ้นแค่นั้นแหละ หูไม่เบิ้ลเลย หู damage น้อยมาก โอเคอัดไปเลย หู damage ตอนนี้น้อยจัดเลย ก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าครบ 5 ครั้งแล้วมันจะลงได้อีกไหม สิทธิ์ 5/5 ครบแล้วนะครับ ลงไม่ได้แล้วนะครับ อยู่อันดับที่ 53 นะครับ อันนี้ขนาดไม่ค่อยได้เล่นนะ นี่ตานกไม่ติดเหรอ เปลี่ยนเป็นความเสียหายแทนนะครับ ลาสช็อตไม่มีแล้วนะครับ ร้านค้า มีแอปเปิลมาขาย ก็ เฉยๆนะ ส่วนตัวผมเฉยๆนะครับ ซื้อมา ตอนนี้กำลังต้องการตัวสูงนะครับ ตอนนี้ตัว3ใบนะครับ เดี๋ยวลองมาลงอันนี้กันดีกว่า ทางแห่งโชคชะตาด่านที่2นะครับ ลองลงคนเดียวดูนะครับ เผื่อจะไหวนะครับ มีโล่ด้วย อ่ะ เทิร์นหมดเลยเหรอ มีลูกเล่นใหม่เพิ่มขึ้นนะ แต่ไม่มีอะไรมาบังนะครับ ไม่น่าห่วงอะไรเท่าไหร่ ล่วง <laughs> ไม่ยากไม่ยาก นึกว่าจะได้ของเศษไอ้เฟส2มาใช้ สักชิ้น เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ดู โจมตีธาตุนะครับ ก็สำหรับ ด่านพวกนี้นะครับ ต้องใส่โจมตี ธาตุเท่านั้นเนาะ ถึงจะแรงขึ้นนะครับ เวล4ก็ได้ 2 เมตร ใส่เป็น เลือดสัตว์ขี่แล้วกัน ใส่เป็นเลือดไปครับ อ่ะ มาลองดูอีกที อู้โล่หนามาก ก็ลองดูนะครับว่าอันติบอสจะแรงแค่ไหนนะ อ่ะ เก็บไอเทมไปก่อน ไม่แรงเท่าไหร่ ไม่แรงเท่าไหร่ ลองอัดบอสดูครับตอนมีโล่ ก็ยิงเข้าอยู่นะ ไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้น
I'll smash you to pieces.
โอ้โห ขอถอนคำพูด หนาชิบหาย โคตรหนา เก็บของดีกว่านะครับ โอเค ก็ถือว่าเล่นไม่ยากนะครับ ก็คือถ้าเก็บของล้างตามที่เขาให้มานะ จะเล่นง่ายนะครับ พลังน้อยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ถ้าเกิดแบบเนี้ย พกล้างมาเองครับ ครับผม
I'll smash you to pieces.
โอเค ไม่มีโล่ก็ อัดไป จบ ไม่ยาก ไม่ยาก โอเค ไม่ยาก ไม่ยาก ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับ เส้นทางนะครับ ก็แต่ละวันมันก็จะเปลี่ยนไปเนาะ มันจะมีด่านแท่นอีกนะครับ ด่านแท่นจะเล่นง่ายเนาะ ไปอยู่ตรงมุมบั๊กนะครับ มอนจะตีไม่ได้เนาะ ก็ทางเดินแห่งโชคชะตานะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับของนะครับ น่าจะเข้ามาแล้วนะ ของเฟส2 นี่เข้ามาแล้ว ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะว่าเซตไหนมันดีเนาะ เซตไหนไม่ดีนะครับ ที่เห็น อ่ะ สปอยนิดนึง เซต1ไม่เท่าไหร่ เซต2ไม่เท่าไหร่ 3 ไม่ค่อยเห็น 4 มีคนใช้ครับ ค่อนข้างเยอะ ช่วงแรกๆที่มานะครับ เซตที่5ก็มีครับ อันนี้น่าจะใช้ยาวๆ 6ไม่มี 7ไม่มี 8มีครับ มีคนใช้ครับ 9 9 นิดหน่อยอะ นิดหน่อย 9สำหรับแหวนเนาะ แหวนเป็นเซตของมันเองอะ สรุปก็คือที่เห็นใช้หลักๆก็จะมีเซต Assassin's Creed นะครับ นินจา แล้วก็ เซตเขียวเหรอ เขียวต้านขี้พลังชีวิต พิษ ไม่เท่าไหร่ ก็จะมีหลักๆประมาณนี้เนาะ Assassin เซตนินจานะครับ แล้วก็ผีดูดเลือดนะครับ ประมาณนี้ ดูดเลือด10 โจมตีพาหนะอีก20 นี่ไง เมื่อโจมตียูนิตที่พลังชีวิตต่ำกว่า พลังชีวิตปัจจุบันต่ำกว่าของคุณเอง ก็คือเขาเลือดน้อยกว่าเรานะครับ เราจะตีเขาแรงขึ้น 30% แล้วก็ปริมาณการรักษาลดลง 30 เป็นเวลา 2 รอบ ห้ามฮิว 30% แต่ละเทิร์น จะเสียเลือด 3% เหรอ ก็ ดีมั้ง 3% ใส่รูนฟื้นฟูก็ แก้นี่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ค่อนข้างนานแล้วเนาะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ ไว้ผมจะมาลงอีกแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ